สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้านี้ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบต้องขออภัยนะครับ เดินทางมาเสื้อช่าง ใส่หลายเที่ยวแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ซักเสื้อหมด
ครับ
ก็ได้มาเยี่ยมเยียนศูนย์ ประกอบการสถานประกอบการแห่งหนึ่งเพื่อเปิด ศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน acdelco ที่อู่อาจารย์อาร์ตนะครับ วันนี้เราได้เดินทางมาและขออนุญาตเสร็จเรียบร้อยพร้อมกับ ครูฝึกสอนของชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ ที่อำเภอปราณบุรีก็คืออาจารย์อาร์ตสวัสดีครับอาจารย์อาร์ตแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างอาร์ตอู่สถิตย์กลการครับอยู่ปราณบุรีครับผมก็ดูแลผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ใหญ่ตั้งแต่ต้นนะฮะตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ครับ
ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะใช้บริการก็ยินดีครับผม
ครับผม
มีทุกผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ
ไม่มีก็สั่งให้ได้ครับผม
ครับผม อาจารย์อาร์ต ช่วยเล่าที่มาที่ไปที่มาเปิดอู่ที่นี่
<laughs> ครับ
ก่อนนั้น
ครับ
ไปอยู่ที่ไหนมาบ้างครับ
ประสบการณ์ก็คือตอนแรกก็เป็นหัวหน้าช่างอะฮะอยู่บริษัท แล้วก็คราวนี้ก็ หาประสบการณ์จากบริษัทอะสัก6 ปี
ครับ
แล้วก็มาเปิดธุรกิจเอง
ครับ
ครับแล้วก็มารู้จักกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยครับตอนแรกก็ไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรประสบการณ์เรายังน้อยเพราะเราอายุยังน้อยอยู่
ครับ
ก็เลยอาศัยประสบการณ์จากอาจารย์ใหญ่เนี่ยครับคอยค่อยๆสอนปลูกฝังมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันนี้ก็ได้บารมีอาจารย์ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาครับผม
ครับก็
ก็ยินดีครับผมติดขัดอะไรตรงไหนก็
เราแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ ก็ งานที่ซ่อมอยู่ประจำตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็งานที่ซ่อมเป็นพวกงานเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์นะครับทำทุกอย่างเลยแล้วก็พวก
พร้อมกับซ่อมเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ก็รับซ่อมครับผม
ครับแล้วก็ล้างสมองเกียร์ถ่ายน้ำมันเกียร์ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็แอร์ทำไหม
แอร์ยังไม่รับครับ <laughs> ครับผมได้ครับ
แอร์ยังไม่ได้รับ ก็เดี๋ยวหาโอกาสว่างๆแล้วก็ รับ อาจารย์อาร์ตเป็นยุคต้นๆของโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเลยนะครับแล้วก็เป็นครูฝึกสอนของ
ก็
หลายๆอู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเวลาว่างหรือ อู่ไหนขอความช่วยเหลือมาอาจารย์อาร์ตจะเดินทางไปช่วยแก้งานเป็นต้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เราจะเสริมทักษะ การทำงานระบบใหม่ ซึ่งระบบเก่านี่เราจะ ก็ยังทำอยู่แต่
ครับ
เราจะทำระบบใหม่ให้งานรวดเร็วขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เปิดศูนย์มาตรฐาน acdelco ที่อำเภอปราณบุรีอีกหนึ่งแห่งนะครับ
ครับ
ก็มีอาจารย์ไก่อาจารย์อาร์ตแล้วก็มีอาจารย์รุ่งโรจน์
ครับ
นะครับมีอยู่3ที่ที่ รองรับสมาชิกทุกท่านที่มีใช้รถเชฟก็ดีรถยุโรปก็ดี นะครับการแก้ไขเกียร์ออโต้แก้เกียร์กระตุก โครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นต้นอาจารย์อาร์ตจะ เป็นผู้ ดูแลร่วมกับอาจารย์ไก่ที่อำเภอปราณบุรีนะครับ
ครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็ ปกติครับก็ไม่มีผลกระทบอะไรก็ลูกค้าก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมก็ให้ความเชื่อใจเราครับเราก็ดูแลลูกค้าเหมือนรถเราอะครับ
ครับ
รถเขาก็เหมือนรถเราเราก็ดูแลเขาจนตั้งแต่ต้นจนจบถ้ามีปัญหาไงเราก็รับผิดชอบเขา
ครับผม
ให้เต็มร้อยครับ
นั่นก็คือโครงการของรวมช่างด้วยใจ
ใช่ครับ
สัญจรทั่วประเทศเราจะ
ครับ
ทำรูปแบบ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนปัจจุบันก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
รับผิดชอบลูกค้า ลูกค้าจะเดินทางไปไหน ตลอด เวลาการเดินทางทั่วประเทศไทยเราจะมีกลุ่มช่างรวมช่างด้วยใจทุกจังหวัดคอยดูแลท่านนะครับ ให้ท่านติดต่อ ไปที่อู่เดิมก่อนและให้อู่เดิมนั้นขอความช่วยเหลือเข้ามาใน Facebook ก็คือชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
ในเพจบุ๊กก็คือใหญ่ยนต์จูนนิ่งหรือใน Facebook ของอาจารย์อาร์ตให้ติดต่อเข้ามาเราจะมีคณะกรรมการและครูฝึกสอน
ครับ
คอย ช่วยเหลือท่านทุกจังหวัดนะครับ
ครับ
อาชีพที่ไม่มีวันตายก็คืออาชีพซ่อมรถ
ครับ
ซึ่งธุรกิจอื่นนั้นกระทบหมด
ครับ
ยกเว้นรถยนต์เสียก็ต้องซ่อมเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ครับ
ไม่กระทบมากนะ
ครับ
ยกเว้นบางที่ที่ โดนก็เรียกว่าคัตเตอร์ก็คือปิดอู่เดือนกว่าตรงนั้นกระทบ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ ช่วงระยะสั้นๆ
ครับใช่
ไม่ยาวนะครับ ปัจจุบัน ก่อนจะมาซ่อมรถก็แนะนำว่าให้นัดหมายล่วงหน้า
ครับ
อย่าเพิ่งเข้ามาไม่นัดหมายเข้ามาแล้วไม่ได้ซ่อมนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างสองคันเมื่อสักครู่ที่เข้ามาไม่ได้ซ่อมครับ
ครับ
เพราะว่าคนไม่พอ ดังนั้นต้องนัดหมายล่วงหน้าแล้วค่อยมานะครับ
ครับ
อาจารย์อาร์ตอยากจะฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนบ้าง
ช่วงนี้ฝนตกอะครับแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยครับแล้วก็รถของท่านนะครับก็เหมือนรถของผมยังไงผมก็ดูแลให้ดันดุดญาติมิตรอยู่แล้ว
ครับ
ดูแลให้ทั่วถึงแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ด้วยครับที่ว่าคอยแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆมีตัวไหนดีๆมาแกก็คอยแนะนำให้ผมตลอดครับ
ครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
แลกเปลี่ยนแนวการ
ครับ
ทำงานแบบใหม่ให้กับอู่อาจารย์อาร์ตนะครับคือ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับเพราะว่า
ติดงาน
ด้านหลังเนี่ย รู้อยู่ก็เป็นฟอร์ด คันนี้กำลังเร่งด่วนจะส่งรถนะครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวสักครู่เราจะเดินทางไปเมื่อวานนี้เราได้ไปเยี่ยมเยียนอาจารย์ไก่เรียบร้อยวันนี้มาอาจารย์อาร์ต แล้วเดี๋ยวต้องเดินทางไปที่ รุ่งโรจน์การไฟฟ้านะครับเดี๋ยวมา ไปดูสถานที่เพื่อเปิดศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน acdelco อีกหนึ่งแห่ง รถเชฟมีปัญหาทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถเข้ามาได้นะครับที่อู่อาจารย์อาร์ตอำเภอปราณบุรีเราจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วก็ บนหัว จั่วหัวให้ว่าเบอร์โทรศัพท์อะไรและติดต่อเข้าไป
ครับ
อ้าววันนี้เราสองคนก็ต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนเพราะอาจารย์อาร์ตต้องรีบ
ครับ
ส่งรถคันนี้ให้ทันตอนนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่รถฟอร์ด ต้องถามอาจารย์น้ำว่ารถคันนี้เป็นอะไรรถคันนี้เป็นอะไรครับ
ครับ รถคันนี้ก็ซ่อมทั่วไปครับก็เก็บรอยรั่วรอยซึมทั่วไปก็
อืม อืมครับผม
ดูแลเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกค้าประจำของเราครับ
ครับผมก็
ก็ตามอายุเปลี่ยนสายพุงสายพานทำมิ่งมั่งอะไรมั่งพวกนี้ครับ
ครับก็เก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ครับ
นะเพราะว่าลูกค้าเขามั่นใจเราเราต้องทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เจ้าของรถที่ดูคลิปนี้ก็มั่นใจได้นะครับ
ครับ
ทีมงานของรวมช่างด้วยใจทั่วประเทศจะดูแลท่านตลอด ระยะเวลาการเดินทาง เสียที่ไหน ขอความช่วยเหลือเข้ามา เราจะดูแลท่านอย่างดีที่สุดตรงไปตรงมาไม่มีการซิกแซก ครับ
<laughs>
เอาก็ทำงานต่อจะรีบส่งรถนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ